สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายวิชาเทคโนโลยีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราอยู่กันในบทที่สองนะคะ เรื่องครอบครัวของเราอ่านะคะ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้ดูคลิปวิดีโอไปใช่ไหมคะ เรื่องครอบครัวของเรานะคะ ได้บอกกิจวัตรประจำวันของคุณแม่นะคะ ว่าคุณแม่มีกิจวัตรประจำวันอะไรบ้าง แล้วคุณแม่เนี่ยก็ได้ถามโป้งกับก้อยนะคะ แล้วก็ให้โป้งกับก้อยเนี่ยเรียงลำดับกิจวัตรประจำวันของตัวเองนะคะ คุณครูก็ให้เด็กๆถ่ายคลิปนะคะ สั้นๆส่งมาหลายคนก็ส่งแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ส่งรบกวนส่งด้วยนะคะอ่ะสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาทำใบกิจกรรมที่ สองจุดหนึ่ง กันเรื่องการเรียงลำดับเหตุการณ์อ่ะเด็กๆหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยค่ะ เปิดไปที่หน้าที่เจ็ดนะคะ คำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนเติมตัวเลข หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ตามลำดับเหตุการณ์ลงในวงกลมเลยนะคะอ่ะเรามาฉลองวันเกิดกัน ครูเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงเคยฉลองวันเกิดกันมาบ้างแล้วเนาะ แล้วก็รู้ขั้นตอนแล้วนะคะ มันก็จะมีเหตุการณ์ให้สี่อันเนาะ เป่าเทียน จุดเทียน ตัดเค้ก ปักเค้ก เด็กๆคิดว่าอะไรควรที่จะเป็นขั้นตอนที่หนึ่งคะ อ่า หยุดคลิปแล้วคิดก่อนก็ได้นะ อ่ะ อันที่หนึ่งเลยก็จะต้องเป็นปักเทียนนั่นเองนะคะ เราจะต้องปักเทียนก่อนเนาะ อ่ะ พอปักเสร็จแล้วเราไปเป่าเลยได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เราต้องจุดไฟก่อน เพราะฉะนั้นจุดไฟจึงเป็นอันดับที่สองนะคะ ต่อไปจุดเสร็จแล้วเราก็ต้องเป่าเทียนนั่นเองนะคะ เด็กๆหยิบดินสอขึ้นมาเขียนได้เลยนะคะ พอเป่าเทียนเสร็จเรียบร้อยก็ต้องตัดเค้กค่ะ โอเคนะคะ นี่เป็นสี่ขั้นตอนสำหรับการฉลองวันเกิด อ่ะ เราไปดูค่ะ ต่อไป หน้าที่เจ็ดเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ เรื่องกิจวัตรประจำวัน มีกลับบ้าน ไปโรงเรียน ตื่นนอน เรียนหนังสือนะคะ อ่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งเลย ลำดับเหตุการณ์แรกเลย น่าจะเป็นอะไรดี อ่า ตื่นนอนนะคะ ใส่เลขหนึ่งลงไปเลยนะ ต่อไปก็ไปโรงเรียนค่ะ เป็นอันดับที่สอง อ่า เรียนหนังสือนะคะ เป็นอันดับที่สาม แล้วก็กลับบ้านเป็นอันดับที่สี่ค่ะ อ่า เด็กๆหยิบดินสอเขียนลงไปได้เลยจ้า อ่ะมาดูอีกใบกิจกรรมหนึ่งนะคะ หน้าที่ แปดสิบเก้า ค่ะ เขาบอกว่าให้นักเรียนฟังนิทานเรื่องราชสีห์กับหนูนะคะ แล้วเติมตัวเลขลำดับภาพเหตุการณ์ต่อไปนี้นะคะ มีให้กะมีให้อยู่ด้วยกัน ห้า ภาพนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาเติมตัวเลขได้ เดี๋ยวคุณครูจะมีนิทานให้เด็กๆฟังนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
ในป่าแห่งหนึ่ง มีหนูร่างง่อนแง่นอาศัยอยู่ เขาหวาดกลัวทั้งหมาจิ้งจอก หมาป่า และแม้แต่ตัวเอง กลัวว่าจะมีลมเข้าและพัดกิ่งไม้หักลงมา เขาจึงรีบมองหาหลุมที่จะเข้าไปซ่อนได้ ด้วยเหตุนี้สัตว์เล็กๆตัวอื่นจึงพากันล้อเลียนเขา
<laughs> ขี้กลัวจริงๆเลย
กลัวแม้กระทั่งลม
เจ้านี่มันขี้กลัวสุดๆเลย
ไอ้ขี้กลัวไอ้ขี้กลัว
ขี้กลัวไอ้ขี้กลัวไอ้ขี้ไอ้ขี้กลัวไอ้ขี้กลัว
ไอ้ขี้กลัว
วันหนึ่ง เจ้าหนูรวบรวมความกล้าและไปพบราชาแห่งป่า นั่นคือราชสีห์ เจ้าราชสีห์เพิ่งกินข้าวกลางวันเสร็จ เขากำลังนอนกลางวันอยู่ที่หน้าถ้ำ เพื่อนๆของหนูก็อยากรู้ว่าเจ้าหนูวางแผนอะไรไว้กันแน่ หนูเริ่มปีนขึ้นไปบนหางของราชสีห์ เขาขึ้นไปบนหลังของราชสีห์ด้วยใบหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ เขาตั้งท่าให้เพื่อนๆดู ถึงแม้ว่าเขาจะหวาดกลัวมาก เขาก็พยายามซ่อนความรู้สึกไว้อย่างเต็มที่ ณ ตอนนั้นเอง ราชสีห์ตื่นขึ้น แล้วก็สะบัดขนทำให้เจ้าหนูร่วงลงมา หนูและราชสีห์จ้องหน้ากันและกัน สัตว์ตัวอื่นๆเริ่มกังวล
โอ้ไม่นะ ราชสีห์จะกินหนูแน่ๆ
นี่กล้ามากสินะ มาทำอะไรอยู่บนหลังข้า
ท่านราชสีห์อย่ากินข้าเลย ข้าเป็นหนูที่ขี้กลัวและอ่อนแอที่สุดแล้วข้าใช้ชีวิตอยู่ด้วยความกลัวแค่ใบไม้ร่วงจากต้นไม้ข้าก็กลัวแล้ว แต่ข้าเบื่อเต็มทนกับความขี้ขลาด ข้าจึงอยากกำจัดมันออกไป ท่านเป็นถึงราชสีห์เพียงแค่คำรามทีเดียว สัตว์ทุกตัวก็กลัวท่านไปหมด ท่านพอจะพิจารณารับข้าไปเลี้ยงดูได้ไหม
ราชสีห์ฟังหนูด้วยความเงียบ เจ้าหนูสงสัยว่าคำตอบของเขาจะเป็นอย่างไร
<laughs> แล้วทำไมข้าต้องช่วยเจ้าด้วยแล้ว บอกเหตุผลดีๆมาหนึ่งข้อ ว่าทำไมข้าถึงไม่ควรกินเจ้า
ความช่วยเหลือจากท่านจะได้รับการตอบแทน ข้าสัญญาไม่แน่ว่าสักวันหนึ่งข้าจะช่วยท่าน
ทันทีที่เจ้าหนูพูดเสร็จ ราชสีห์ก็คำรามขึ้น
เจ้าหนูตัวจิ๋วอย่างเจ้า จะมาช่วยข้าได้ยังไง
แต่เมื่อเห็นว่าเจ้าหนูตัวสั่นไปด้วยความกลัวต่อหน้าเขา ราชสีห์จึงตัดสินใจไม่กินเขา
โชคดีที่ข้าอิ่มแล้ว ออกไปให้พ้นหน้าข้า
เจ้าหนูวิ่งออกมา เพื่อนๆของหนูที่เฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ห่างๆก็ประหลาดใจมาก เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก ราชสีห์ก็หิวและเริ่มเดินไปมาในป่า แต่เขาไม่ทันสังเกตเห็นกับดักของนายพรานและโดนจับไป เขาโดนแขวนอยู่ในตาข่ายอันใหญ่ที่ลอยอยู่ในอากาศ เขาพยายามดิ้นให้หลุดจากตาข่าย แต่ก็ไม่สามารถทำได้สำเร็จ ด้วยความที่เขาเป็นถึงราชาแห่งป่า จะให้ตะโกนขอความช่วยเหลือก็คงขายหน้า แล้วนายพรานทั้งหมดก็จะได้ยินและมาจับตัวเขาไปโดยเร็ว เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เขาจึงเริ่มรอ ระหว่างนั้น สัตว์อื่นๆที่อยู่ในป่าสังเกตเห็นราชสีห์ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เขาเลย เจ้าหนูเห็นราชสีห์ขณะที่กำลังเดินผ่านมาพอดี และเขาตัดสินใจที่จะช่วยราชสีห์ เขาตรงเข้าไปหาราชสีห์เริ่มปีนหางขึ้นไป และเมื่อขึ้นไปถึงแล้ว เขาก็เริ่มแทะตาข่าย ณ ตอนนั้นเอง กระต่ายก็วิ่งเข้ามาใกล้พวกเขา
เร็วๆเข้าเพื่อน พวกนายพรานกำลังมาแล้ว
สัตว์อื่นๆที่เข้ามามุงรอบ เริ่มวิ่งกันอย่างอลหม่านทันที เมื่อได้ยินคำว่านายพราน แต่เจ้าหนูก็ยังคงแทะต่อไป ในที่สุดตาข่ายก็ขาด และราชสีห์ก็หล่นลงมาและหนีไปได้
มากระโดดขึ้นมาบนหลังข้าแล้วรีบไปกัน
เจ้าหนูกระโดดขึ้นไปบนหลังราชสีห์และพวกเขาก็หนีออกไปได้ ราชสีห์มาถึงหน้าถ้ำและในขณะที่ยังหอบอยู่ เขาคุกเข่าและเจ้าหนูก็กระโดดลง
ตอนที่เจ้าบอกว่าวันหนึ่งเจ้าจะช่วยข้า ข้ามองเจ้าต่ำไปจริงๆ ข้านึกว่าเจ้าเป็นแค่หนูตัวจิ๋วไร้ประโยชน์ แต่เจ้าช่วยชีวิตข้า ขอบคุณนะ ด้วยความยินดี ท่านราชสีห์เจ้าไม่ต้องกลัวข้าอีกต่อไป จริงๆแล้วเจ้าไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วล่ะ เพราะเจ้าเป็นหนูผู้กล้าหาญ ถ้าข้าเป็นราชสีห์แห่งป่า ต่อจากนี้ไป เจ้าก็จะเป็นเจ้าชายผู้กล้าหาญของข้า
ราชสีห์กับหนูเริ่มหัวเราะ สัตว์ทุกตัวที่ดูอยู่ห่างๆออกมาและปรบมือให้กับหนูผู้กล้าหาญ ราชสีห์กับหนูกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน และผืนป่าก็อยู่อย่างสงบสุขไปตลอดกาล
อ่านิทานก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่เด็กๆได้ดูกันไปสนุกไหมคะอ่าหลายคนเคยฟังมาแล้วนะอ่าเรามาดูเลยค่ะ อันดับที่หนึ่งนะคะ เป็นเหตุการณ์แรกเลยก็คือราชสีห์เขาทำไมคะ นอนอยู่นั่นเองนะคะ ใส่เลขหนึ่งลงไปเลยนะ ราชสีห์นอนอยู่แล้วบังเอิญว่าหนูเนี่ยขึ้นไปเล่นบนตัวราชสีห์ใช่ไหมเออเขาอยากไป เหมือนประกาศความกล้าให้ใครๆได้รู้นะว่าเขาเนี่ยกล้าไม่ใช่เป็นหนูขี้กลัวใช่ไหมคะ ก็เป็นอันดับหนึ่ง อันดับที่สองต่อมาเลยเนี่ย ราชสีห์ก็จับตัวหนูได้ใช่ไหมคะอ่าจับตัวหนูขึ้นมา แต่หนูก็ได้พูดออกไปใช่ไหมคะว่าเนี่ยเขาว่าเป็นหนูที่น่าสงสารใช่ไหมเนี่ยมาเหมือนว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์สำคัญ ถ้าเกิดราชสีห์เดือดร้อนเนี่ยหนูตัวเนี้ยสามารถช่วยเหลือท่านได้นะอ่าสุดท้ายแล้ววันหนึ่งเนี่ย ราชสีห์ก็ถูกจับตัวโดยนายพรานใช่ไหมคะ ราชสีห์ไปเหยียบกับดักเข้า แล้วก็ติดอยู่ในตะข่าย สัตว์ตัวอื่นก็ไม่มีใครกล้าช่วยเหลือเลย แต่มีหนูน้อยตัวนี้นี่แหละนะคะ ที่กลับมาช่วยเหลือราชสีห์โดยการกัดที่ตะข่ายอ่าเป็นหมายเลขสี่นะคะ นักเรียนดูตามรูปนะ หนูมากัดที่ตะข่ายก็ทำให้ราชสีห์เนี่ยหลุดออกมาได้นะคะ เขาก็เลยดีกันเนาะตามที่ในนิทานที่เด็กๆได้ฟังนะคะ และรูปสุดท้ายเนี่ยราชสีห์ก็ถูกปล่อยออกมานั่นเองนะคะ เป็นห้าเหตุการณ์ที่มาจากนิทานเรื่องนี้อ่านะคะ ใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปส่งงานมาที่ ไลน์ Official ของครูได้เลยค่ะอ่าวันนี้นะคะเรามีใบกิจกรรมให้เด็กๆทำเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ